มาแล้วคุณผู้ชมค่ะภาพรวมทั้งหมดของโครงการมืออาสาที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ ที่รายการสุริวิภาร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์ จัดทำเวิร์กช็อปผลงาน ดี ไอ วาย ค่ะ ของคุณโอ่งกงพัฒน์นะคะ ที่สอนเราวันนั้นรู้สึกเราจะทำโคมไฟเก๋ๆกันด้วยไปชมกันค่ะ
ช่วงมืออาสา
Break down, come on.
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองสำหรับโครงการมืออาสา ขอต้อนรับผู้ที่มีจิตอาสาทุกๆทท่านนะคะ ซึ่งรายการสุริวิภาร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เราให้แฟนคลับรายการสุริวิภามามีส่วนร่วมในการทำงานนะคะทำงาน ดี ไอ วาย กัน แล้วเราก็จะนำสิ่งที่เราทำนี่แหละออกจำหน่าย ก่อนอื่นนะคะ ขอเรียนเชิญคุณพุทธิรักษ์เป็นสุขค่ะ ผู้จัดการภาพลักษณ์องค์กรธนาคารไทยพาณิชย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็ในนามของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมโครงการมืออาสาของเรานะคะ แล้วก็จะสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดกูรูนะคะ ที่ใจดีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาแบ่งปันฝีมือนะคะ สอนให้พวกเราสามารถที่จะประดิษฐ์ของต่างๆ ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มีใจอาสามาช่วยกันในวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณพุทธิรักษ์เป็นสุขค่ะ ขอต้อนรับคุณโอ่งกงพัฒน์ศักดาพิทักษ์ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเอ่อ birthday cake lamp อะไรเงี้ยหรือว่า New Year lamp
เพราะฉะนั้น <laughs> พวกเราต้องตั้งใจทำนิดนึง
ครับ
แล้วสำหรับผู้ที่จะมาเรียนกับเราในช่วงนี้นะคะ
ใช่
ขอต้อนรับคุณก้อยและคุณโย่งค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องมิ้นหน่อย เย่เย่เย่ เชิญค่ะ เชิญทุกท่านมาเลือกเลยค่ะนะคะ
เชิญเลยครับ ครับ พี่หนุ่มแหม่มครับ
จ๋า
โอ่งเอาแบบกล่องเค้กอะครับ อันนี้ก็ทำขึ้นมาเป็น
อ๋อ
lamp แบบนี้นะครับ
ใช่
ถ้าคนอ่าบางคนก็อาจจะไปต่อยอดได้โดยการทาสีแล้วก็วาดขึ้นมาเองก็ได้
ใช่
อย่าให้เห็นรูแบบ โหว่เยอะอะไรเงี้ยนะครับ พยายามแปะกาวแบบเป็นแน่นๆเยอะๆหน่อยครับ
อันนี้ง่าย
อย่างบางทีเราอาจจะทำให้มัน contrast กันก็ได้นะครับ เป็นแบบดอกกุหลาบแล้วแบบเป็นแบบหวานๆเป็นลูกอมอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่าฮะดูเป็น ออกกบฏนิดๆอะไรเงี้ยครับ สวยงามกันเยอะเลย สวยงามกันเยอะเลย มี character ขึ้นมานะครับ สวยเห็นไหมฮะว่า ทำงานพวกนี้มันไม่ยากไงใครๆก็ทำได้ แรก ๆ เราให้แบบ คุมอันนั้นก่อน concept อันนั้นก่อน แล้วก็เราจะเอาอะไรเล็กๆน้อยๆมาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ ดูสนุกมากขึ้น ดูมีอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ของทั้งหมดที่เราทำนี้นะคะ เราจะนำไปขายในวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ลานมรกตนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงค่อยเข้ามาซื้อ วันนี้ขอบคุณทั้งสามและสี่ท่านขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
คุณผู้ชมติดตามได้นะคะในวันศุกร์หน้าในคลาสเรียนของคุณนลินนาลีและคุณเต้าหู้ค่ะ ส่วนจะสอนเราทำอะไรนั้นพลาดไม่ได้กับรายการสุริวิภาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ วันศุกร์หน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สุริวิภา